บอกเลยว่าของมันต้องมีเด็กผีนะครับ ชุดนี้นะครับ การมาของโรนัลโดนะ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Nice Sport Shop นะครับรองเท้าฟุตบอลของแท้หายาก เพราะเมียเอาไปแอบแห่วันนี้เราก็มา รีวิวนะครับ ไม่เป็นรองเท้าฟุตบอล วันนี้เป็นเสื้อฟุตบอลทั้ง สอง ตัวนี้นะครับ เป็นงานแท้นะครับ แล้วก็งานก๊อปนะครับ แต่ว่าเป็น Player เกรดนักเตะที่นักเตะสวมใส่ลงสนามจริง ๆ เลยนะนะครับ ว่ามาดูว่ามันมีความแตกต่างยังไงนะครับ ใช้คลิปนี้ประกอบการตัดสินใจในการซื้อของท่านนะครับ บอกเลยว่าของมันต้องมีเด็กผีนะครับ ชุดนี้นะครับ การมาของโรนัลโดนะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ชุดนี้นะครับ ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาในยุค หกสิบ นะครับ ซึ่งยุคนั้นเนี่ย เป็นทีมแรกบนเกาะอังกฤษที่ได้แชมป์ยุโรป โอ้โห บอกเลยว่าเด็ดมากนะครับ นักเตะยุคนั้นก็จะมี เดนิสเดนิสลอนะครับ มีเซอร์บ๊อบบี้ชาลตัน นะครับ มีจอร์จเบสนะโหเท่มากนะครับ ก็ จะเป็นยังไงนะครับสำหรับเสื้อ ชุดใหม่นี้นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับ ไปดูกัน อ่ะสำหรับตัวนี้นะครับเป็นของแท้นะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของแท้นะครับ ก็ของแท้ดูง่ายๆครับ เริ่มจาก ป้ายครับ อ่าป้ายนะ ตัวนี้ไซส์ L นะครับ ป้าย สี่พันสามร้อย บาทนะครับ จากช็อปเลย แล้วก็นี่ไล่ลงมาตั้งแต่ คอเลยนะครับ คอนี่จะเป็นแบบลวดลายการถักนะครับ การถักมีสองลายนะครับ สวยนะ detail รายละเอียดสวยงามนะครับ มาดูด้านคอนะครับ มาดูที่คอนะครับ นี่สีทองทองนี่เลยนะ และตัวหนังสือสีแดงนะครับ ประกอบไปด้วยตัวหนังสือเขียนว่า Youth Courage Success นะครับ เยาวชนความกล้าหาญความสำเร็จนะครับ เป็นปรัชญาของสโมสรแมนยูนั่นเองนะ ไอ้ตรงขอบๆเนี่ยมันมีแค่เฉพาะตรงด้านหลังตรงคอนะ มันไม่ได้มีรอบคอนะครับนี่ มันสุดแค่ คอนิดเดียวนะ บอกเลย detail สวยงามนะครับ แล้วก็ตรงบ่านะ บ่าเป็นสามแถบ Adidas โลโก้เป็นเฟกนะครับ เป็นเฟกนี่ก็ไม่แนะนำให้ ซักเครื่องนะ ซักมือดีกว่า ขยี้เบาๆครับ มามาดูกันที่โลโก้ Adidas ด้านหน้านะครับ โลโก้ Adidas เป็น ยางนะครับ อัดด้วยความร้อน ไม่ใช่เฟกนะ เป็นยางนะ มาดูด้านโลโก้แมนยูนะครับ สวยงามมาก เป็นยางเหมือนกันนะเป็นยาง อัดอัดด้วยความร้อนนะครับ นี่และสปอนเซอร์ใหม่ของเราทีมวิวเวอร์นะครับ สีขาว นะ ตัดกับสีแดงนะครับ บอกเลยว่าออกแบบได้วางตำแหน่งได้ลงตัวพอดี เป๊ะๆสวยนะครับ แขนตัวนี้เป็นแขนจ้ำนะครับ Player ตัวนี้ ก็จะเป็นถักถักทอแบบว่า ตรงแขนจ้ำนะ เป็นสองลายนะ ก็สุขภัณฑ์โคเลอร์นะครับ ตรงแขนนะสปอนเซอร์นะครับ ดูที่เนื้อผ้านะครับ เนื้อผ้าก็จะมีความบางนะครับ มีความบางมีความโปร่งนะ แล้วก็มีลวดลายแบบว่านี่นะครับ ลายเส้นลงมานะ เป็นสามขีดนะครับ เป็นสามลายนะครับ เป็นสามลาย แล้วก็ขีดลงมาเลยนะ detail แจ่มแมวแวววับนะ นี่ และด้านล่างนะครับ นี่สีดำๆนี้ก็เป็นตรานะครับ Adidas โลโก้นะ เขียนว่า Atlantic License Product นะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เป็นยางๆนะครับ นี่ด้านชายเสื้อด้านล่างนะครับ Heat Technology นะครับ เทคโนโลยี Heat Dry นะครับ เทคโนโลยี Heat Dry ก็ทำให้ผู้ใส่เนี่ยมีความเบาสบายแล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะ เหงื่ออะไรต่างๆนะครับ ดูด้านหลังนี่ ด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ปีศาจแดงนะครับ ถือถือส้อม ก็ด้านหลังก็จะเห็นลวดลายของผ้าได้ชัดเจนนะครับ ตัว Player นี่จะมีความเข้ารูปกระชับของผู้สวมใส่มากกว่าเกรดแฟนบอลนะครับไหวเท่าไหร่ก็เอาตรงนั้นครับ นี่ นี่ครับชายเสื้อครับดูที่ชายเสื้อด้านล่างนะ ชายเสื้อด้านล่างด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นขอบทองโอ้โหสวยเลยนะครับ ด้านหน้าด้วยนะ ขอบทองนะครับ เป็น Player ขอบทองนะตรงนี้นะครับ detail รายละเอียดได้แจ่มแมวแวววับนะครับ แล้วก็ไซส์ตรงคอนี้นะครับ เป็นโลโก้ Adidas สีดำนะครับไซส์ L นี่ ตัวนี้ made in เวียดนามนะครับ นี่ ก็ผ่านไปกับของแท้นะครับ เรามาดูอีกตัวหนึ่งว่ามันแตกต่างยังไงนะครับ มาไปดูกันของของก๊อปนั่นเองนะครับ ของก๊อปงาน Player นะครับ ของก๊อปงาน Player มาดูต่อนะ นี่ ตัวนี้ของก๊อปนะนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันเลยนะคอนะครับลวดลายถัก detail นะครับ รายละเอียดโอ้โหเนียนมากทำได้เนียนมากนะครับ แต่ตรงที่ไม่เนียนคือตรงนี้นะครับ ตรง use college success นี่นะครับ ตรงสื่อสีแดงแล้วก็ด้ายสีทองเนี่ยนะครับ มันจะแบบย่นๆนะครับ ไม่เนียนของแท้มันจะแบบเนียนกริบเลยลูบไปนี่ไม่ไม่สะดุดเลยนะเนี่ยลูบไปแล้วสะดุดครับ ไม่เนียนนะครับ ตัวนี้เป็น เอ็กซ์ แอล นะ นี่โลโก้ก็สีดำนะครับ ตัวนี้ Made in Thailand เฉยเลย <laughs> Made in Thailand เฉยเลยนะครับเนี่ยยางยางเป็นเฟกนะครับ ตรงนี้เป็นเฟกนะ ตรงน้ำบ่าสองข้างเป็นเฟกนะครับ เป็นงานเฟกอ่าโลโก้นะครับ Adidas เป็นยางนะครับ เป็นยางทำได้เนียนมากเหมือนมากนะครับ นี่โลโก้แมนยูก็เป็นยางครับ TeamViewer สปอนเซอร์เป็นเฟกนะครับ แขนจ้ำ detail เหมือนเป๊ะเลยอะเหมือนมากครับตัวนี้ นี่ collar นะครับ เป็นเฟกแล้วก็ยางยืดนะครับ แขนจ้ำ Detail ลายผ้าครับ มีความใกล้เคียงนะนะครับแต่ว่าจับดูแล้วอ่ะ ของแท้มันจะมีความนุ่มลื่นมากกว่านะครับ การสัมผัสนะ แล้วก็นี่ครับ Atlantic License Product มีความคล้ายนะ มีความคล้ายใกล้เคียงครับ ตัวนี้ Heat Dry เทคโนโลยี Heat Dry แต่ไม่น่าจะ Heat Dry นะ น่าจะ Heat เลย <laughs> โอ้นะครับ ขอบทองนะครับชายเสื้อขอบทองก๊อปเสมือนเลยนะครับขอบทองด้านนอกด้านในเลยนะ นะด้านหน้าด้านหลังครับ เออลายลายผ้าก็เหมือนกันเลยครับในลายผ้ามีความใกล้เคียงนะครับ ลายผ้าเส้นตรงลงมานะครับการถักทอใช้ได้เลย นะครับ เศรษฐกิจแบบนี้นะเอาที่ไหวครับไหวเท่าไหนก็เอาตัวนั้นครับอย่าไปซีเรียสครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นปีศาจแดงนะครับ โลโก้ปีศาจแดง สีทองทอง ถ้าเกิดไม่บอกเนี่ยใส่ผ่านๆนะ เหมือนมากครับเหมือนมากนะต้องจ้องดูอย่างเงี้ย จะมาเปรียบเทียบของแท้ของก๊อปครับทั้งสองตัวนี้นะครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างนะ ด้วยสายตานะครับด้วยสายตาผมเองนะ จากภายนอกนะครับของเป็นป้ายห้อยทั้งคู่เลยนะครับยังไม่ได้ใส่เลย นะครับก็ ดูผ่านๆเลยนะครับของแท้นะ ป้ายราคานะครับก็จะ มีราคาติดชัดเจนนะครับ มีตาสโมสรมีสติ๊กเกอร์อะไรวิบวับนะมีบอกไซส์เรียบร้อยนะครับ ของก๊อปก็จะนะครับ ดูเป็นกระดาษแบบว่า ไม่ไม่ค่อยพรีเมียมเท่าไหร่นะครับกระดาษธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรบอกเลยนะครับ ไม่มีโลโก้แมนยูเลยนะ ด้านหน้านะ ตรงบ่านะครับโลโก้ Adidas เป็นเฟกเนียนกริบเลยนะครับตรงคอก็เป็นงานถักนะครับ สิ่งที่แตกต่างก็คือตรงคอนี่นะครับนี่ตรงเขียนว่า Use College Success นะครับตัวหนังสือสีแดงแล้วก็ พื้นเป็นสีทองเนี่ยนะครับของแท้เนี่ยจะมีความเนียนมากกว่านะ นะครับเนียนกริบเลยแล้วก็ของของก๊อปเนี่ย นะครับมันจะย่นย่นนะครับ แล้วงานคอเนี่ยบอกบอกเลยว่าเหมือนเลยครับ นะเหมือนเลยลายลายการถักเหมือนเลยนะครับเนื้อผ้าก็คล้ายๆกันนะครับลวดลายนะ ยางนะครับยาง Adidas สีขาว ยาง Adidas สีขาวเหมือนมากครับ เหมือนมากและโลโก้แมนยูครับ โลโก้แมนยูก็มีความเหมือนมากครับ นะแต่ว่าของของจริงจะคมชัดกว่าของก๊อปจะไม่คมเหมือนของจริงอ่ะไม่คมเหมือนของจริงนะครับ ตรงเฟล็กทีมวิวเวอร์นะครับก็ ใกล้เคียงครับ งานเฟล็กเหมือนกันเลย นะ Collar เหมือนกันเลยครับ Collar can jump นะลวดลายคล้ายคลึงกันเลย โอ้โหเนียนแล้วตัวไหนของจริงวะเนี่ยอันนี้ของจริง นะดูโลโก้แมนยูด้านหลังครับ นี่ของจริงนะครับจะ เป็นสีทองของก๊อปก็เป็นสีทองเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนมากแต่ว่าจะต่ำลงมากว่าของจริงนิดนึงนะ นะของจริงจะอยู่สูงกว่านะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหม เนื้อพงเนื้อผ้านี่บอกเลยว่า ใกล้เคียงครับเอาที่ไหวครับนะเอาที่ไหวเศรษฐกิจแบบนี้นะสถานการณ์แบบนี้ ไหวเท่าไหร่ก็จัดไปนะใคร บัตเจ็ตเยอะก็จัดของแท้นะใครที่งบน้อยก็จัดของก๊อปไปนะครับอยู่ที่ใจใส่อะไรก็ได้ครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ไปก็ เอาไปไว้เป็นการตัดสินใจนะครับไว้เป็นการตัดสินใจในการที่จะซื้อเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาลนี้นะครับสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยผมจะซื้อก๊อปหนึ่งตัวแท้หนึ่งตัวนะของแท้ก็จะใส่ถ่ายรูปแอ๊กแอ๊กหล่อๆในบ้านแล้วก็ใส่ตู้นะครับส่วนของก๊อปเนี่ยจะใส่ลุยเลยใส่เตะบอลนะครับใส่เที่ยวใส่ ใช้ชีวิตไปเลยนะครับประจำวันทั้งวันไปเลยขาดเปิดเลอะจะได้ไม่เสียดายนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับเราก็สนับสนุนของแท้นะครับ เพื่อเป็นการ support สโมสรนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ